มาช่วยกันตอบนะคะ อันนี้เป็นชุด B นะคะ ชุด B เนี่ยเป็นชุดที่เหมาะสำหรับป .6 เพราะว่าเราเรียนกันเยอะนะสำหรับชุดนี้ <coughs> ถ้าต้องการให้กระดูกแข็งแรงควรรับประทานอาหารทุกคนตอบได้เลยว่ารับประทาน ตับและปลาตัวเล็ก เพราะอะไรลูกตับกับปลาตัวเล็กมีอะไรเยอะ
มี
มีอะไรเยอะ มันถึงช่วยให้กระดูกแข็งแรง
โปรตีน
โปรตีนเกี่ยวกับกระดูกไหม ใช่ในปลามีโปรตีนอยู่แต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับกระดูก
แคลเซียม
แคลเซียมแคลเซียม ฟอสฟอรัสนะมีสูงนะมีสูง ข้าวซ้อมมือมีอะไรสูง วิตามินอะไรคะ
ข้อสองมี
B1 เหน็บชานะ B2 ปากนกกระจอกนะ คือถ้าเป็นเหน็บชาก็บอกให้กินข้าวซ้อมมือแสดงว่ามันมีพวก B1 B2 จริงๆในข้าวซ้อมมือมีทั้ง B1 และ B2 นะได้ทั้งคู่เลยนะผักใบเขียวส่วนใหญ่จะเป็นพวกแคลเซียมก็มีนะจริงๆในหนึ่งชนิดมันมีวิตามินและแร่ธาตุอยู่หลายอันนะมีอยู่หลายตัวเลยข้อที่2เมื่อรับประทานผักดิบกับน้ำพริกเมื่อเทียบกับผักที่เอาไปต้มนะคุณค่าวิตามินอะไรที่แตกต่างกันมากที่สุดผักที่ต้ม จะสูญเสียอะไร
ผักที่ต้มจะสูญเสียวิตามิน
สูญเสียวิตามินที่สามารถละลายน้ำ หรือละลายในความร้อนละลายน้ำหรือละลายในความร้อนวิตามินที่ละลายน้ำได้ก็ละลายความร้อนได้เนี่ยคือวิตามินอะไรคะ
บีกับซี
B กับ C ตอบข้อขอไข่นะ เพราะว่าอะไรน้ำร้อนทำลายวิตามิน B และเด็กหญิงดวงดาวเป็นโรคเลือดออกตามไรฟันเราตอบได้ไหมคะถ้าเป็นโรคเลือดออกตามไรฟันแสดงว่าเขาขาดวิตามินอะไร
วิตามินซี
วิตามินซี
ขาดวิตามินซีดังนั้นเราต้องไปกินอาหารที่มีวิตามินซีเยอะๆก็ได้แก่น้ำส้ม โอเค ข้อ 4อาหารประเภทใดถ้ากินมากเกินไปจะทำให้เป็นโรคอ้วนจะอ้วนแสดงว่าต้องกินอะไรอาหารสารอาหารประเภทไหนทำให้อ้วนลูกกินแล้วอ้วน
ปังหมูแฮม
ไขมัน กับอะไรคะกินแล้วอ้วนกินเยอะไม่ดี ไขมันกับ
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรตเพราะฉะนั้นไขมันคาร์โบไฮเดรตมันจะอยู่ใน ขนมปังหมูแฮมอ้วนไม่ต้องกินเยอะนะกินแตงกวาไป <laughs> ช่วยได้กินเนื้อปลากินผลไม้ไป ต่อมาสารอาหารที่ให้พลังงานเราก็บอกแล้วก็ได้แก่คาร์โบไฮเดรตไขมันและโปรตีนนะส่วนใหญ่ทุกคนข้อนี้จะถูกนะยังไม่เจอคนผิดนะในข้อนี้นะข้อ 6ข้อ 7เนี่ยคือคนเข้าใจก็เข้าใจเลยนะแต่ถ้าคนแบบเข้าใจผิดก็เข้าใจผิดไปเลยอ่ะการทดสอบอาหารว่าเฮ้ย ไอโอดีนนะ ไอโอดีนทดสอบเราทดสอบไอโอดีนนี่ทดสอบกับอะไรคะทดสอบหาอะไรคะ
หาแป้ง
หาแป้งใช่ป่ะ หาแป้งโอเคไบยูเลตทดสอบหาอะไรคะ
โปรตีน
หาโปรตีนหาส่วนไขมันไอกระดาษไขก็ทดสอบหาไขมันเรามาดูก่อนว่าถ้าทดสอบหาแป้งมันจะมีแป้งมันต้องไอโอดีนจะต้องเป็นสีอะไรเอ่ย
เป็นสี
จากสีน้ำตาลกลายเป็นสี
เป็นสี น้ำเงิน
น้ำเงินแสดงว่า A มีแป้งไหมมันให้สีน้ำตาลออกมาแบบนี้แสดงว่ามีแป้งหรือไม่มีแป้ง
ไม่มี
ไม่มีแป้งB ทดสอบกับไบยูเลตนะปรากฏว่าให้สีน้ำเงินแสดงว่านะไบยูเลตเป็นสีฟ้าอ่อนถ้าผลออกมาเป็นสีน้ำเงินแสดงว่ามีโปรตีนไหม
มี
มี โอเคนะ C น่ะเอาไปถูกับกระดาษแล้วปรากฏว่ามันโปร่งแสงแสดงว่ามีไขมันไหม
มี
มี โอเคเพราะฉะนั้นก็ถาม B และ C ควรเป็นอาหารประเภทใดก็ต้องเป็นโปรตีนกับไขมันถามว่าโปรตีนกับไขมันจะอยู่ในกอได้ไหมไม่ได้อยู่ในมันทอดก็ไม่ได้เพราะมันทอดมีแต่ไขมันปลาท่องโกก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยตอบข้อคอควาย ส่วนข้อที่7ข้อใดไม่ใช่อาหารประเภท A ถามว่าประเภท A ใช่แป้งไหม
ประเภทเอไม่ใช่แป้ง
ไม่ใช่แป้งเพราะฉะนั้นมันต้องไม่ใช่แป้งมีข้อเดียวมันต้องไม่ใช่บะหมี่ เพราะฉะนั้นต้องตอบข้อนี้ อันนี้บางคนอ่านแล้วงงอ่ะมันถามอะไรวะงงอ่ะ งงภาษาไทยไม่ได้งงเรื่องข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะคนในกลุ่มใดควรกินอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์มากที่สุดถามว่าเนื้อสัตว์มีประโยชน์อะไร ช่วยให้
ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
ร่างกายเติบโตซ่อมแซม ร่างกายเติบโตนะ บวกซ่อมแซม เพราะฉะนั้นเด็ก วัยเด็กเนี่ยเหมาะที่สุดแล้ววัยไหนที่ควรกินโปรตีนน้อยๆได้แล้วไม่ควรกินเยอะวัยไหนคะ
อ๋อสูงอายุ
สูงอายุไม่ต้องกินโปรตีนเยอะนะ กินผักผลไม้เยอะๆไป อาชีพที่ต้องการคาร์โบไฮเดรตมากที่สุดถามว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยช่วยในเรื่องอะไรคะช่วยร่างกายในเรื่องของให้
พลังงาน
พลังงานให้แรง ให้กำลังเพราะฉะนั้นคนไหนล่ะที่ต้องการคาร์โบไฮเดรตมากที่สุดก็ต้องเป็นนักกีฬาทุกคนตอบถูกนะข้อที่10การทดสอบสารอาหาร ดูว่าเบเนดิกทดสอบหาอะไรคะทดสอบเบเนดิกหาอะไรเอ่ย
หาน้ำ
น้ำ หาน้ำตาลกลูโคสสารละลายไอโอดีนทดสอบหา
ตาล
แป้งถูกระดาษทดสอบหาไขมัน มาดูเลยว่า A นะคะ A เป็นสีส้มแสดงว่ามีน้ำตาลไหม A มีน้ำตาลไหมคะ ถ้าทดสอบกับสารละลายเบเนดิกต์แล้วเป็นสีส้ม
มี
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 มีทดสอบไขมันปรากฏว่าไปถูกับกระดาษแล้วโปร่งแสงแสดงว่ามีไขมันไหม
มี
มี
มีไปดู B ทดสอบกับสาหร่ายเบเนดิกต์ให้สีส้ม มีน้ำตาลไหม
มี
มีB ไปทดสอบกับสาหร่ายไอโอดีนให้สีน้ำตาล แสดงว่ามีแป้งไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ เพราะมันเป็นสีน้ำตาลนะ ไปถูกับกระดาษแล้วไม่เปลี่ยนแปลง แสดงว่ามีไขมันหรือไม่มีคะ
ไม่มี
ไม่มีโอเค C เอาไปทดสอบกับสาหร่ายเบเนดิกต์ให้สีฟ้า แสดงว่ามีหรือไม่มีน้ำตาล เบเนดิกต์
ไม่มีไม่มี
ธรรมชาติมันก็ฟ้าอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นไม่มี ไปทดสอบไอโอดีนให้สีฟ้า มีแป้งไหม
ไม่มี เอ้ยมี
มี
มี
มีเล็กน้อยมี แต่มีไม่เยอะ ไปทดสอบกับถูกกับกระดาษแล้วไม่เปลี่ยนแปลง แสดงว่ามีหรือไม่มีไขมัน
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีโอเค มาดูดีเอาไปทดสอบเบเนดิกต์นะคะ ได้สีฟ้าเหมือนเดิม มีน้ำตาลไหมล่ะ ถ้ามันเหมือนเดิม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี ไปทดสอบไอโอดีนให้สีฟ้า มีแป้งไหม
ไม่มีมีมี
มีทดสอบไขมันไม่เปลี่ยนแปลงก็แสดงไม่มีไขมัน เพราะฉะนั้นสรุปเลยก็คือ A เนี่ยเป็น อาหารที่มีสารอาหารอะไรบ้าง
มีน้ำตาลแป้ง
มีน้ำตาล มีแป้ง แล้วก็มีไขมัน
ส่วน B เป็นสาร มันมีสารอาหารอะไรคะ B
น้ำตาล
มีน้ำตาลC มีสารอาหารอะไรอยู่
แป้ง
แป้ง
แป้ง D มีสารอาหารอะไรอยู่
แป้ง
แป้ง
แป้งโอเค หนูต้องตีผลออกมา เพราะเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะถามอะไร พอดีว่าอันนี้มันถามง่ายมาก ป้าระเบียบหนัก 90 กิโลควรหลีกเลี่ยงอาหารอะไร ชนิดไหนที่ควรหลีกเลี่ยง เพราะฉะนั้นเราก็ตอบ
เอ
A หลีกเลี่ยงกินน้ำตาล หลีกเลี่ยงกินไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยตอบ A ชุดที่2เขาถามว่าการทดสอบผงชูรส อยากรู้ว่าเป็นผงชูรสแท้ไม่แท้ มีวิธีการทดสอบผงชูรส2วิธีการเด็กๆ วิธีการที่1นะคะ วิธีการที่1คือ วิธีการที่1เผาซะ ถ้ามันเป็นของแท้มันจะได้ผงชูรสถูกเผาจะได้สีดำ
สีดำ
แต่ถ้าเป็นสีขาว แสดงว่าเป็นของเทียมนะคะ หรือวิธีที่2เขาบอกว่าไปทดสอบกับกระดาษขมิ้น ผงชูรสนะไปทดสอบกับกระดาษขมิ้นถ้าเป็นของแท้ สีจะเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมกระดาษขมิ้นซึ่งมันมีสีเหลือง อันนี้ถือว่าแท้ แต่ถ้าเป็นสีแดงถือว่าเป็น ผงชูรสเทียมหนูต้องรู้วิธีการทดสอบไว้สองแบบเลยนะปลูกพืชตระกูลถั่วครั้งที่แล้วเราเรียนไปแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนตอบได้เลยว่าในพืชตระกูลถั่วสามารถให้ธาตุอาหารไนโตรเจนนะเพราะมันดึงไนโตรเจนในอากาศลงมาได้โดยอาศัยอะไรในรากถั่วในปมรากถั่วมันมีอะไรอยู่ที่สามารถดึงไนโตรเจนในอากาศลงดินได้ เรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตน่ะในปมรากถั่วที่มันเป็นแบบพึ่งพากันน่ะในปมรากถั่วมีอะไรอยู่
จำไม่ได้แล้ว
แบคทีเรียเหรอครู
แบคทีเรียถูกต้องแบคทีเรีย แบบพึ่งพากันนะคะมันสามารถดึงไนโตรเจนเพราะฉะนั้นถ้าปลูกถั่วมันก็เป็นการเพิ่มไนโตรเจนให้กับดินโอเคสามการปลูกพืชแบบขั้นบันไดตามเนินเขาที่มันสูงสูงนะคะมันสูงสูงงี้ใช่ไหม เราต้องทำให้มันเป็นขั้นบันไดซะ เพื่อ ทุกคนตอบได้ลดการพังทลายของดินนะคะน้ำมันจะได้แบบเวลาน้ำมันไหล นะมันก็ไหลมาทีละชั้นลดความแรงลดความแรงนะคะมันจะไหลไปทีละชั้นลดการพังทลายของดิน ข้อต่อมานะคะข้อที่ 4ดาต้องการปลูกพืชแต่ว่าดินที่เขาปลูกมันดันเป็นดินเปรี้ยว เด็กๆเวลาดูเรื่องดินนะคะมันจะมีดินเป็นเขาเรียกว่าดินเป็นกรดกับดินเป็น ด่าง ดินเป็นกรดหรือเราบอกว่ามันคือดินเปรี้ยวกับดินที่มันเป็นด่างหรือเราจะเรียกมันว่ามันเป็นดินเค็ม วิธีการนะคะไม่ว่าจะดินเปรี้ยวหรือดินเค็มล้วนดีต่อไม่ดีกับพืชเวลาเราปลูกดีหรือไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องปรับสภาพดินเลยบ้านเราสมมติว่าดินเปรี้ยวใช่ป่ะโอ้โหกรดสูงมากเลยลดความเป็นกรดต้องใส่ตัวที่ตรงข้ามกับกรดก็คือต้องเติมเบสลงไปต้องเติมเบสลงไปในดิน เติมเบสเพิ่มลงไป ถามว่าอะไรบ้างที่ ถือว่าเป็นด่างก็ได้แก่พวกปูนขาวครับ หรือดินมานเพราะฉะนั้นหนูรู้วิธีแก้ดินเปรี้ยวนะแก้ดินเปรี้ยวหนึ่งก็คือเติมปูนขาว สองใช้ดินมันก็ได้หรือเปลือกไข่ก็ได้นะคะเปลือกไข่เอาไปทุบๆแล้วก็ใส่ลงไปแต่ถ้าเราเจอดินเค็มวิธีแก้ไขดินเค็มนะ หนึ่งใส่ปุ๋ยเข้าไปใส่ปุ๋ยคอกอะลูกใส่ปุ๋ยคอกเป็นตัวเพิ่มตัวความเป็นกรดนะคะปุ๋ยคอกนั่นมันจะมีความเป็นกรดอ่อนๆอยู่หรือใส่ปุ๋ยแคลเซียมซัลเฟตปุ๋ยเคมีนะคะเนี่ยตัวนี้ก็ได้อย่างนี้ช่วยได้นะคะช่วยได้อ้าวเพราะฉะนั้น เราเจอข้อที่4นะคะข้อที่4ดินมันเปรี้ยวไงพอดินเปรี้ยวปุ๊บเอาถ้าอย่างนั้นวิธีการแก้ไขเติมปูนขาวค่ะ
เติมปูนขาว
โอเคเติมปูนขาวนะคะดินที่แตก ดินมีความแตกต่างจากหินนะคะหินเนี่ยมันมีแร่อยู่แน่นอนนะคะแต่ในหินไม่มีน้ำในหินไม่มีฮิวมัสเพราะฉะนั้นสิ่งที่แตกต่างของดินและหินก็คือฮิวมัสกับน้ำฮิวมัสกับน้ำนะคะเพราะนั้นเราก็จะตอบ A และ B โอเค หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวในนาควรทำอย่างไรจึงจะได้ผลดีที่สุดก่อนการปลูกใหม่ ทุกคนตอบถูกหมดเลย
ไข่กรอบ
ไถกลบ
เลย
ทำไมมันถึงวิธีนี้ถึงดีอะลูก
เพราะว่าดีสุดในช้อยแล้ว
ดีสุดในช้อย โอเคนะอันอื่นนี้รู้สึกว่าดินถูกทำลายใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือยังไม่ทันเติมสารนะคะอันนี้การไถกลบเป็นการเติมสารอาหารเพิ่มธาตุอาหารในดินแต่ว่าพอเราไถให้ปลูกพืชหมุนเวียน เช่นพวกปลูกถั่วปลูกงาพวกนี้นะต่อมานะคะ ต่อมาก็คือข้อที่7ทีนี้เรื่องหินนะคะเรื่องหินหินชนิดใดเกิดจากการเย็นตัวของเย็นและแข็งตัวของแมกมาลาวาเพราะนั้นทุกคนตอบได้ถูกมากเพราะว่าเรื่องนี้คือแม่นมากนะคะก็เลยต้องตอบหินอัคนี โอเค หินตะกอนเกิดยังไงวิธีการเกิดหินตะกอนเกิดจาก
ผุพังพัดพาทับถม
ผุพังพัดพาตกตะกอนทับถมหินแปรเกิดจาก
ความร้อนและแรงดัน
ความร้อนบวกแรงดัน หินบะซอลบะซอลถามนิดนึงมันเป็นหินประเภทไหนหินตะกอนหินอัคนีหรือหินแปร
เป็นหินอัคนี
หินอัคนีประเภทอัคนีพุหรืออัคนีแทรกซ้อน
อัคนีพุ
อัคนีพุทำไมถึงเป็นอัคนีพุอ่ะ
เพราะว่ามันมี หินตัว
ถ้ามันเป็นอัคนีพุแสดงว่ามันเย็นตัวอยู่ที่ไหน
บนเปลือกโลก
บนเปลือกโลกคุณสมบัติของหินอัคนีโดยส่วนใหญ่แล้วหินอัคนีเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นไงคะคุณสมบัติ มันจะแข็งนะลูกนะ เพราะฉะนั้นหินบะซอลลักษณะใดเป็นลักษณะของหินบะซอลนะคะเพราะฉะนั้นหินบะซอลเด็กๆจำลักษณะไอตัวหินบะซอลได้ไหมแกรนิต นะคะแกรบโบ นะคะไดโอไลท์พวกนี้เป็นหินอัคนีแทรกซ้อน ชัดเจนเลยว่าที่มันเป็นหินอัคนีแทรกซ้อนมันมองเห็นอะไรเราถึงรู้สึกว่ารู้ทันทีว่ามันเป็นหินอัคนีแทรกซ้อน มันจะเห็นอะไร
ผลึก
ผลึกมันจะเห็นผลึกนะคะ ส่วนถ้าเป็นหินบะซอลเห็นเปล่าลูกหินบะซอลมันจะเป็นแบบนี้ออกสีเทาๆนะคะมันจะเป็นสีเทาๆ เพราะฉะนั้นลักษณะของหินบะซอลจะต้องออกสีในนี้ไม่มีสีเทานะมันมีสีดำแต่มันเป็นผลึกเล็กๆละเอียดละเอียดเพราะฉะนั้นตอบคอควายเราตอบตัด choice ใช้วิธีตัด choice ออกก็ได้ตอบคอควาย อันไหนไม่เป็นผลึกก็ไม่ใช่นะมันจะเป็นผลึกนะคะบะซอลจะเป็นผลึก เพราะฉะนั้นมันจะแข็งด้วยนะมันจะแข็งนะมันจะไม่เปราะ มันจะไม่เปราะนะคะ หินชนิดใดทำหินลับมีดทุกคนจำได้เพราะนั้นก็ตอบหินทรายนะคะหินปูนหินปูนเอาไปทำประโยชน์อะไรลูก หินปูนมันเป็น
ก็ทำปูน
ผสมปูนเป็นส่วนประกอบในการทำปูนซีเมนต์ ปูนซีเมนต์ นะคะปูนขาว โอเคนะคะหินปูนนะคะ ส่วนหินแกรนิตเอาประโยชน์ไปใช้ทำอะไรคะแข็งสวยงาม
ครก
เอาไปทำ
ครก
ครก ผนังก็ได้ตกแต่งได้นะตกแต่งผนังแกะสลักได้หมดเลยนะ หินนายหินนายแปลมาจากหินอะไรคะ
อินไน มาจากไนท์
นาย
แกรนิตปะครู
นายนิตก็แสดงว่าหินนายแปลมาจากหินแกรนิตเพราะฉะนั้นมันจะมีลักษณะความแข็งเหมือนเหมือนกันนะคะก็เอาไปใช้ประโยชน์คล้ายๆกันเอาไปตกแต่งได้ ตกแต่งบ้าน นะคะพื้นครัวอะไรได้หมดนะ ต่อมา หินปูนเด็กๆต้องจำไว้นะว่าหินปูนทำปฏิกิริยากับกรดเกลือหรือทำปฏิกิริยากับกรดมันจะได้แก๊สตัวหนึ่งออกมาคือแก๊ส
คาร์บอนไดออกไซด์
คาร์บอนไดออกไซด์มันจะได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ง่ายเนาะ ข้อต่อมา ชุดที่3นะคะ หินใดเป็นต้นกำเนิดของหินทั้งหมดทุกคนก็ตอบได้เลยเพราะว่าโลกเราเนี่ยนะคะมันร้อนแล้วมันก็เย็นตัวนะมันมีการร้อนและเย็นตัวมันมีแมกมาลาวามีการระเบิดของภูเขาไฟ เพราะฉะนั้นนะคะหินอัคนีเนี่ยมันก็เป็นแหล่งกำเนิดของหินตะกอนก็ได้เพราะพออัคนีมันผุพัง มันก็กลายไปเป็นหินตะกอนหรืออัคนีเนี่ยมันไปเจอความร้อนแรงดันมันก็กลายไปเป็นหินแปรเพราะนั้นเราก็เลยต้องตอบหินอัคนีเรามักพบหินชั้นในบริเวณใดหินชั้นหินตะกอนมันเกิดจากการพัดพาทับถมเพราะฉะนั้นต้องเจอแถวแม่น้ำมหาสมุทร ข้อใดคือหินอัคนีที่มีน้ำหนักเบาลอยน้ำได้ ทุกคนตอบได้เลยน้ำหนักเบารูพูนลอยน้ำได้มันคือหิน พัมมิส ปัจจัยใดเป็นสาเหตุทำให้เกิดหินงอกหินย้อย หินงอกหินย้อยเกิดจากหินปูนลูก เพราะฉะนั้นนะภูเขาหินปูนเนี่ยจะเกิดหินงอกหินย้อย เนื่องจากปฏิกิริยาเคมีกับน้ำฝนกับฝนกรด เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็เลยสามารถตอบข้อถัดไปได้ว่า หินชนิดใดมีฟองแก๊สเกิดขึ้นเมื่อทำปฏิกิริยากับกรด เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าหินอะไรคะ มันคือหินปูนเนาะ ทำปฏิกิริยากับกรดได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เพราะฉะนั้นถามว่าจะเป็นหินชนวนไหม ไม่ใช่ ชนวนแปลมาจากหินดานนะคะ หินไนท์มาจากแกรนิตก็ไม่ใช่หินปูนนะ แต่หินอ่อนเนี่ยแปลมาจากหินปูน อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบข้อนี้นะ อ่ะข้อใดแสดงการเกิดหินตะกอนได้อย่างถูกต้องผุพัง พังทลาย พัดพาทับถมสร้างหินใหม่ อ่ะโอเค ข้อ 7 การพบซากสิ่งมีชีวิตจะพบในหินอะไร
หินตะกอน
หินตะกอนเราเรียกซากสิ่งมีชีวิตนั้นว่าอะไรคะ
ดึกดำบรรพ์
ดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิลก็ได้นะคะ ถามว่าการที่เราเจอซากสิ่งมีชีวิตในหินเอาประโยชน์ไปใช้ในเรื่องการศึกษาสิ่งมีชีวิตในอดีตจะได้รู้ว่าเฮ้ยช่วงยุคนั้นมันมีสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ซึ่งแตกต่างจากปัจจุบันนะคะอ่ะเห็นการพัฒนาของสิ่งมีชีวิตด้วยนะว่า ต้นตระกูลเดียวกันน่ะแต่ว่ารูปร่างมีการเปลี่ยนแปลงถ้าเทียบกับปัจจุบันนะคะไม่เหมือนกัน หินแปรที่นะการเกิดหินแปรได้รับอิทธิพลมาจากแรงกดดันภายในโลก ความร้อนและแรงดันในโลก นะคะภายในโอเคหินที่เกิดจากการทับถมของดินเหนียว ดินเหนียวดินเหนียวคือดินที่มีตะกอนหยาบหรือละเอียดคะดินเหนียว เม็ดดินเป็นไง เม็ดดินหยาบหรือละเอียดดินเหนียว เม็ดดินเหนียวถือว่ามันมีดินเหนียวดินร่วนดินทราย เม็ดดินเหนียวนี่ถือว่า หยาบหรือละเอียดคะ
ละเอียด
มีทรายมีร่วน มีดินเหนียว เม็ดดินของดินเหนียวนี่คือละเอียดที่สุด เพราะฉะนั้นมันก็เลยทับถมกลายไปเป็นหินดินดานนะคะ หินที่เกิดจากการเย็นตัวและตกผลึกก็บอกได้เลยว่ามันคือหินอัคนีนะคะอ่ะเด็กๆที่ทำมาส่วนใหญ่มีคนที่ถูกหมดไม่ผิดสักข้อหนึ่งนะใน3ชุดนี้ถือว่า ความเข้าใจความจำความเข้าใจเนี่ยถือว่าดีเลยนะสำหรับเรื่องที่เพิ่งเรียนไปตอนป.6 นะอ่ะเล็กน้อยคนที่ผิดเล็กน้อยก็ไปดูซ้ำอีกทีว่าจุดที่เราผิดแสดงว่าเรายังไม่แม่นนะคะอ่ะถ้างั้นก็เจอกัน วันเสาร์นะคะวันเสาร์โอเคงั้นสวัสดีค่ะ